สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดถิ่นครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปรีดีพนมยงค์ 28 ปากซอยนะครับ หน้าทางเข้า นะก็มีรถเมล์ผ่านอยู่ 3 สายจริงไม่ 3 มีอีก1ครับเป็นสาย 40 นะแล้วก็อย่างที่เห็นครับ 22 71 หรือ 71นั่นเองแล้วก็ 501 นะครับ มี 4 สายด้วยกันก็ 22ไปเซ็นทรัลพระราม 3นะมาสุดสายเขาอยู่แถวสาธุประดิษฐ์ 71 หมดแค่วัดท่าทองส่วน 501 ไปถึงหัวลำโพงนะครับมาจาก มีนบุรีนะครับมาดูครับ มี 133 ด้วยเป็น 5 สายเลย นะครับก็เป็น 5 สาย 133 นี่มันจะเป็นเคหะบางพลีไปพระโขนง นะครับก็จะหมดแถวประมาณช่วง อะไรนะวิ71ประมาณช่วงเนี้ยละแวกนี้อ๋อมันมาจากคลองตันใช่ใช่ใช่เคยนั่งแต่ว่านานมากแล้วไม่ค่อยได้นั่ง 133 นะครับ โอเค 22มาจาก ไหนนะ โอ้ทางนู้นเลยอ่ะสวนสยามอะไรพวกเนี้ยใช่ใช่แล้วมาทางนี้ครับ40ลำสาลี รามคำแหงมาทาง นี้ครับมุ่งหน้าไปทางสุขุมวิท71บนวัดธาตุทองประมาณเกตเวย์เอกมัยนะครับ133ก็เดี๋ยวก็ปากทางนี้ก็หมดแล้วนะครับซอยปากซอยสุขุมวิท71พอดี ปรีดีพนมยงค์แล้วก็501ครับวิ่งยาวๆถึงหัวลำโพงนะครับ โอเคครับถ้า จริงๆแล้วตรงนี้มันจะมีสถานที่สำคัญใกล้ๆก็คือร้านกาแฟอะไรนะคาโร นะครับ ก็ที่ท่านผู้ว่าชัชชาติมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้เห็นบอกว่าอะไรนะ นำลูกชายมาด้วยนะครับผมแสนดีแสนปิติสิทธิพันธ์นะครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ก็พามาด้วย นะครับผมยังไงก็ลองแวะเวียนมากันได้ครับอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆร้านคาโรคอฟฟี่ นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ